โคนี่จะนำโชคมาให้เรา อ่ะเอาครับครั้งที่ 1โอ้โหโคนี่ เดี๋ยวเรานับครั้งแล้วกันเราจะหย่อนไปก่อน10ครั้ง10ครั้งก็ตก500เพชร500เพชรนะ1 2 3แต่ A ออกนิดนึงนะ4 5โอเค5ครั้ง5ครั้ง5 5 25 250เพชรนะครับ5ครั้ง250เพชร ได้อะไรมาบ้าง จริงๆเราเหมือนจะได้ A บวกมาก่อนหน้านี้แล้วเนาะ มันได้มาก่อนหน้านี้แล้วได้ A บวกมา2อันนะฮะA ได้ A ได้ A ขอโทษนะครับได้ A นะครับเดี๋ยวเข้าใจผิดได้ A บวกเลยเหรอไม่ได้นะครับ งั้นเดี๋ยวขอต่ออีก5อัน5อันก็จะเป็น500เพชรแล้วนะครับ นับเป็น6 7 8 9 10นะครับโอ้ ตอนนี้หย่อนไป500เพชรนะครับ A บวกยังไม่ปรากฏนะครับเดี๋ยวขอเปิดลัคกี้ก่อนแล้วกันนะ อันนี้เป็น ID หลักนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย A ออกรัวๆอยู่นะอันนี้คืออาการน่าจะโดนล็อก A บวกครับถ้าเกิดให้ A มารัวๆแบบเนี้ย คือโดนล็อก A บวกแบบมากๆเลย A บวกจะออกยากมากๆนะครับ งั้นขอต่อ หรือพักดีวะพักก่อนแล้วกันนะขอพักก่อนแล้วกันนะ เพราะว่า ID ไก่เราก็เพชรหมดแล้วตอนนี้เราไม่มีอะไรลองไม่มีอะไรลองแล้วอะ โอกาสติดยากมากเหมือนกันเนี่ย เดี๋ยวลองเลยก็ได้อะ ลองเลยก็ได้นะ เดี๋ยวขอหย่อนไปอีก500เพชรก็คือ10ทีนะ พร้อม 1 2 3โหเกลือ 4 5 6 7 8 9โอ้ โอ้ 9แล้วหยุดที่19เพชรนะครับ19เพชรได้ A บวกมา1อันเท่ากับว่า ID ของเราเนี่ย ประมาณสัก 2,000 จะได้ A บวกอันนึง ถ้าเราต้องการ8เนี่ยก็น่าจะประมาณสัก 8,000 ใช่ไหม โอ้ 16,000 เลยนะ 16,000 เลยนะต้องประมาณ 16,000 เลยนะ ประมาณสัก 16,000 เลยนะผมถึงจะปิดนะ ID เนี้ย ถ้าดูจากสถิติแบบนี้นะถ้าดูกันแบบ ตีกันแบบว่านี้เลยนะครับ19 ครั้ง 19 ครั้งได้1อันก็คูณไปเลย8คูณ8 19คูณ8นะครับเดี๋ยวลองเปิดให้ครบ ไม่ได้นะครับ โอเคตอนนี้หย่อนไปแล้วนะครับ1,000 เพชรนะครับ1,000 เพชรก็คือเปิดทั้งหมด20 ครั้ง ไป1,000 เพชร1,000 เพชรออกมา1นะครับถ้าเราต้องการ8ก็ต้องประมาณสัก8,000น่าต้องประมาณเดาว่าประมาณ 8,000 เพชรจากสถิติอ่ะอันนี้ผมลองหย่อนอีก1,000นะครับ20 ที นะ1 2 3 4 5อุ้ยจำหายใจคว่ำ6อ่ะ6มาอีกแล้วนะครับ มาอีกแล้วนะครับ6นะ7 8ครั้งที่28ครั้งก่อนนะครับ8นะฮะ8 28นี้สุ่มไปทั้งหมด28ครั้งนะครับ ได้ ตอนที่สุ่มไปถึง26ครั้งเนี่ยได้ A บวกมาแล้ว1อันนะครับ มา2อันครับขอโทษทีก็เท่ากับได้ S ละ1อันนะครับ ก็ยังดีนะ ID หลักเนี่ย ออกเยอะกว่า ID ไก่อีกนะครับโอเค28นะครับ29 30นะครับ32โอ้สถิติดีนะเนี่ย อันที่3แล้วนะครับได้ตอน เปิดครั้งที่32นะครับสถิติสวยอยู่นะ อันนี้ผมจะนับแต่ A บวกเนาะเราตามหา A บวกนะครับเพราะว่า A น่าจะได้อยู่แล้วเท่าไหร่แล้วเนี่ยเอาไม่ได้นับเลย เพลินเลย32 33 34 35 36แล้วนะ36นะ37 38 39 40โอเคตอนนี้ผมสุ่มไปประมาณ 2,000 เพชรแล้วนะครับได้มา3ละได้มา3แล้วเป้าหมายเหลืออีก5นะครับ ได้อยู่นะอ่ะ ไปต่อ ตอนนี้40แล้วนะครับ40ครั้งแล้วนะ40ครั้ง 1 2 3 4 5อุ้ยอุ้ยลุ้นลุ้นลุ้น6 7มา A บวก A เป็นไงก็ได้8อุ้ยอุ้ยโอ้โห9ใจร้ายว่ะ10เหมือนคนหลอกให้รักเลยจังหวะเมื่อกี้อ่ะตอนนี้สุ่มไป50ครั้งแล้วนะครับตอนนี้ A บวกเริ่มเงียบแล้วนะ A บวกเริ่มเงียบแล้ว เพชรก็เริ่มร่อยหรอนะฮะ โอเคโอเค A บวกโผล่มาใน lucky บ้างไหมเนี่ย A บวกโผล่มาใน lucky บ้างไหมเนี่ย lucky ไม่โผล่เลยอ่ะ50แล้วนะครับต่อไป1 1อะไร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 1 2 3นี่มาให้ลุ้น4เงียบเลยนะเงียบเลยนะ5อุ้ยเริ่มเงียบแล้วว่ะ6อุ้ยเงียบว่ะ7 8 9 10อ่ะอยู่ที่ตรงนี้ก่อนตอนนี้60เพชรนะเริ่มเงียบแล้ว60เพชรนี่อันนี้คือเหมือนแบบว่า โอ้ย60ครั้ง60ครั้ง60คูณ เท่าไหร่เมื่อกี้ ครั้งละ50 3,000เพชรแล้วนะอ่ะตอนนี้ 3,000 เพชร 3,000 เพชรได้มา3อันเห็นไหมเฉลี่ยประมาณ อันละ1,000เพชร เห็นไหมยังอยู่สถิติเดิมเห็นปะ ตอนนี้หมดไป 3,000 เพชรได้มา3อันเท่ากับว่าสถิติของเรายังอยู่คงเดิมก็คือว่า 1A บวกต่อ 1,000 เพชรของเรานะ ID เราตอนนี้ อ่ะ ไปเราต้องไปให้ถึง8อัน ย้อนต่อครับอีก1,000 เพชรนะนับเลย1 2 3เงียบเลยนะ4 5อุ้ยมีโอกาสที่ไม่ปิดแล้วเนี่ย6 7โอ้ยเงียบเลยอ่ะ8โอ้เงียบเลยนะ9โอ้ยใจหายว่ะ10หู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 เดี๋ยวนะ ไปอีก10ครั้งนี่ ใน70ครั้งแล้วนะครับ70ครั้งแล้วนะอ่ะ สุ่มไป70ครั้ง ช่วงตั้งแต่32มาถึง70ครั้งเนี่ยไอ้33ครั้งที่33มาถึงครั้งที่70นี่ตอนนี้คือเงียบเลยนะครับ ไม่มี A บวกโผล่เลยหรือ A นี่แทบจะไม่โผล่แล้วนะครับ A มีของฟรีมาบ้างนะ A บวกไม่มี lucky มาเลยนะครับ lucky นี่ไม่โผล่มาเลยนะครับ เดี๋ยวเราพักแป๊บนึงดีกว่าตอนนี้70แล้วใช่ป่ะขอต่ออีกขอต่ออีก70ครั้งแล้วนะ70ครั้งไปต่อขออีก10ครั้ง71เฮ้ย72เนี่ยเงียบเลย73หมูไม่โผล่เลยวะ74 75 76โอ้ยเงียบเลยอ่ะ77โอ้โหอันนี้แย่มากเลย เงียบไปเลยอ่ะเอ้ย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 7ไม่ได้ว่ะ78 79 80 80เท่ากับว่าตอนนี้หมดไปเท่าไหร่แล้ว 4,000 เพชรแล้วนะ 4,000 เพชร ตอนนี้สถิติเริ่มอ้าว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 เห็นไหม เห็นไหมสถิติยังคงเดิม อ้าวถ้างั้นสถิติคงเดิม อยู่ที่อันที่4อันที่4นี้คือโผล่มาตอน สุ่มไป80ครั้งนะเท่ากับว่าตอนนี้ค่าเฉลี่ยกลับมาเท่าเดิมแล้วนะครับก็คือ 1,000 เพชรได้ A บวก1 อันนะครับ
ครั้งแล้วนะ
4,000 เพชรละ80มา นับ 1 2 3ยังไม่ออกนะครับ 4 5 6 7 8อันนี้สวย อันนี้สวย อันที่8 88นะครับ อันที่5มาได้ตอนมาที่อันที่ครั้งที่88อันที่6ก็ได้ตอนครั้งที่88นะครับอันนี้ เลยค่าสถิติไปแล้วนะโหอันนี้ดีว่ะอันนี้ วันนี้อยากบันทึกไปเลยอ่ะ8แล้วนะ9 10เอาเลยแล้ว11เริ่มเพลินละ12 13 14ไปละเงียบหายละ15 16 17 18 19แล้วก็20 lucky ก่อน20ครั้งแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือ100ก็คือ 5,000 เพชรแล้วนะครับตอนนี้ 5,000 เพชร ได้มาเกินเป้าไป1นะฮะเริ่มสถิติเริ่มดีขึ้นนะฮะ5 1 5,000 เพชรแล้วนะครับตอนนี้ 5,000 เพชรแล้วนะครับตอนนี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเมื่อกี้สวยอ่ะ สุ่มไปทั้งหมดตอนนี้100ครั้งนะอย่างน้อยเราก็ได้หมวกปาระเบิดมาทำอะไรวะหมวกปาระเบิดโอเค ไปต่อนะครับ timing กำลังพอได้นะกลางๆเนาะ ไปครับ นับ1ใหม่นะครับ1 2 3 2อันเอง4 5อุ้ยไม่ออกไม่ออกไม่ออก6นะเงียบหายไปเลยพอมันปล่อยมา7 8 9โอเค10ตอนนี้500เพชรไปแล้วนะครับ10นะครับ110ครั้งแล้วนะครับ110ครั้งโอเค11หาอีก2อันนะครับ12โอ้โหเฉียดฉิวนะครับ13ไม่ออกว่ะ เอาแล้ว14เพชรเริ่มร่อยหรอนะครับ เพชรเริ่มร่อยหรอนะครับ15แล้วนะครับ115ครั้งนะครับ16ไม่เงียบไปเลยมันหลอกให้เราตายใจ17ก็ไม่ออก18 19 20พอ ตอนนี้เสียไปอีก 1,000 เพชรไม่ออกเลยนะฮะ 1,000 นี้เงียบเลยนะครับ จะเริ่มกลับเข้ามาค่าเฉลี่ยเดิมแล้วนะครับ <laughs> ก็คือ A บวกละพันนะครับเริ่มกลับมาค่าเฉลี่ยเดิมเพราะตอนนี้เสียไป 6,000 เพชรแล้วเนาะ 6,000 เพชรละ 6,000 เพชรได้มา6อันนะครับตอนนี้มี6อันแล้วนะครับกลับมาค่าเฉลี่ยเดิมนะครับก็คือ A บวกละพันนะครับอ่ะพักช่วงไปแป๊บนึงละ ไปต่อ อีกแค่2อันเองเร็ว เฮ้ยไม่ใช่2อันดิใช่ปะ อีก4อันอีก4อันโทษที มีโอกาสที่จะไม่ปิดเลย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย สงสัยจะได้แค่แบบหมวกไทเทอันที่2หรือเปล่าวะเนี่ย8อัน ถ้า8อันคือได้หมวกไทเทเนาะลืมไปต้อง5อัน อุ้ยหมวกหุ่นไล่กาเราน่าจะไม่ได้แล้วอ่ะ เปิดไปมั่วแล้วนะฮะ10แล้วนะครับ11 12 13 14โอ้ยไม่ออกแล้วอ่ะ15 16 17 18โอ้ยไม่ออกแล้วอ่ะ19ใช่ปะวะเนี่ย20โอ้โหตอนนี้เท่าไหร่ละ140ครั้งนะครับ ต้องหาอีก4อันเนี่ย ยากอยู่เหมือนกันนะ4อันกับเท่านี้นะครับ ตอนนี้เงียบหายแล้วสถิติ140แล้วนะครับ140ครั้ง เริ่มเงียบแล้วนะฮะสถิติเริ่ม drop แล้วนะฮะ อ่ะ <laughs> อันที่7ได้ตอน140เพชรนะแต่ว่าเป็นคะแนน lucky เนาะเอาวงเล็บไว้หน่อยว่า lucky นะ โอเคคะแนน lucky นะ มันจะปล่อยมาอย่างเงี้ยเห็นไหมตามสถิตินะครับ โอเค ก็จะปล่อยมาถ้าเราสุ่มเพชรถึง <laughs> โอเคอันนี้เมื่อกี้ไม่ได้นับเหมือนกันเนี่ยอาจจะนับเกินเนี่ยดูจากเพชรแล้วอาจจะ141แล้วมั้ง อ่ะไม่เป็นไร อุ้ย ไม่ได้แน่นอน ดูจากสถิติแล้วไม่น่าจะถึงแน่นอนนะฮะ เว้นแต่ว่าเราอ่ะเดี๋ยวเราเว้นช่วงไว้นิดนึงดีกว่าคอมเมนต์มาบอกว่าให้ลองเปลี่ยนการ์ดซูม เราเอาการ์ดอะไรดีอะ เอาสูตรแบบ baby ไหมแบบการ์ด อะไรนะการ์ดแบบการ์ดซีเหรอ การ์ด rank C หรือเปลี่ยนภาษา <laughs> จะได้เหรอ ไม่มีแพ็กการ์ดด้วยนะ ไม่มีการ์ดซีนะเพิ่งขายไปด้วย โอ้ยโอ้ย อ่ะซื้อสักอันหนึ่งเพื่อเอาการ์ดซี อ่ะโคนี่จ๋าโคนี่จะนำโชคมาให้เรา อ่ะไป ตอนนี้เราอยู่จบที่เท่าไหร่นะ140เพชรนะครับ แล้วก็ได้ lucky มา1อันนะครับตอนนี้อยู่7อันนะครับเหลืออีก3อันวะ เอ้ยเหลืออีก3อันเหลืออีก3อัน3อันกับ 2,300 นะครับบัตรผ่านนี้ได้อะไรครับได้เพชรมาอีก20นะครับ140อันได้เหลืออีก3อันนะครับต้องการอีก3อันนะครับปลายโคนี่จะนำมาให้เราครับครั้งที่1โอ้โหโคนี่นำมาให้เรานะครับ2เท่านั้นเองนะครับอันที่8เราได้ตอนที่สุ่ม142นะครับ แล้วก็เปลี่ยน การ์ดโคนี่เดี๋ยวขอจดสถิติไว้ก่อนนะ เปลี่ยนการ์ดเป็นโคนี่ซีนะครับได้เลยอันที่8เอ้ยเทคนี้อาจจะได้ผลจริงๆนะฮะเราขาดอีก2อันเท่านั้นกับเพชร 2,000 กว่าจะปิดไหมนะครับไปดูกันครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฉียดฉิวเฉียดฉิว เท่าไหร่วะเนี่ย4เนาะ6ครั้งนะ6นะ6 7 8อุ้ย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 9 10 500เพชรแล้วนะครับ11 10 2 13ไม่ได้ครับ14 15ก็ไม่ได้นะครับ16ตอนนี้ยังต่ำได้หมวกไทเทนแล้วนะ17แต่หมวกไทเทนเรามีอยู่แล้วนะ18อุ้ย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 19 19แล้วนะ19แล้วนะ19อันที่9เราได้ตอนที่159นะครับ เหลืออีกอันเดียวปิดว่าน่าจะปิดแล้วแหละ น่าจะปิดแล้วแหละ ขาดอีกอันเดียวกับ 1,400 เพชรนี่ยังไงก็น่าจะได้นะ ขอบคุณคอมเมนต์น้องไทม์ด้วยนะครับที่บอกว่าให้เปลี่ยนการ์ดสุ่มนะฮะ ว่ะเฮ้ยมันได้จริงๆนะครับเนี่ย โคนี่นำโคนี่พอเปลี่ยนโคนี่ปุ๊บเรตติ้งการออกของ A บวกดีขึ้นเลยอ่ะดีขึ้นแบบ เห็นได้ชัดเลยเอ้ยทริคนี้มันถือมันเอ้ย เฮ้ย โคนี่ เอ้ยจริงว่ะ เอ้ย เอ้ยจดก่อนจดก่อนจดก่อนโอ้ย โอ้ย ปิดปิดครับปิด โอ้ยปิดว่ะ โคนี่โอ้ยน้องพาม เอ้ย เอ้ย ปิดจริงนะครับ ไม่จกตานะครับ นี่ฮะ10 อันเอาแรกก่อน ทัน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  เดี๋ยวผมจะขึ้นปกนะ ขึ้น โคนี่ให้เลย ขึ้นรูปโคนี่เลย อย่ากดผิดนะมึง อย่ากดผิดนะมึง อยู่ไหน อยู่ไหน ขออีกอันนึง อย่านะมึง อย่านะมึง หมวกหุ่นไล่กา ทัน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  ได้มาแล้วนะครับ ก็จบที่ประมาณ น่าจะประมาณ159เพราะว่าน่าจะมีบางอันสุ่มแบบ ไปมั่วๆนะอาตีสักถั่ว160 160คูณ50ได้เท่าไหร่ เพิ่งคิดเลขมา เราตีตัวตีกลมๆนะประมาณ160ครั้งที่เราสุ่มไปนะ คูณ50นะครับ 8,000 เพชรโอ้โห พอดีเป๊ะเลยอะนะครับจบที่ 8,000 ประมาณ 8,000 เพชรเดี๋ยวสรุปนิดนึงนะครับเกี่ยวกับอีเวนต์ หมวกหุ่นไล่กานะครับที่ทำการสุ่มไปนะครับ ก็ต้องบอกว่า <laughs> จริงๆจริงๆจะบอกว่า ไอ้ทริคที่การเปลี่ยนการ์ดเป็นการ์ด C อ่ะปลดจี้อะไรพวกเนี้ย มันเป็นทริคที่เราพูดถึงกันมานานมากแล้วเนาะแล้วก็เคยลองแล้วทั้งได้แล้วก็ทั้งไม่ได้นะเอาจริงแล้วพอเราเห็นว่ามันได้บ้างไม่ได้บ้างก็คิดว่า คงไม่ใช่หรอกอะไรเงี้ยเอาส่วนตัวนะ ส่วนตัวคิดว่าคงไม่ใช่หรอก คงไม่ใช่หรอกอะไรเงี้ย แต่วันเนี้ยมันก็พิสูจน์อีกครั้งแล้วว่าเฮ้ยมันอาจจะนะมันอาจจะใช่ก็ได้นะเว้ยตัวละครที่เราถืออยู่ตอนณเวลาที่สุ่มอาจจะใช่ก็ได้เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวลองเก็บสถิติไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะแต่อย่างวันนี้ก็คือเดี๋ยวสรุปอีกทีนึง นะครับอันที่หนึ่งเนี่ย สุ่มไป19ครั้งแล้วเจอนะฮะ19ครั้งแล้วเจอ19ครั้งก็ตกเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวคูณตัวเลขให้ดูตัวเลขอาจจะไม่เป๊ะนะครับ เพราะว่าบางทีก็เบลอๆนะสุ่มไป950เพชรนะครับได้ A บวกอันที่1มานะครับ A นี่ผมไม่นับนะเพราะว่า A นี่ ไงก็มันได้มาอยู่แล้วนะครับส่วนอันที่2นะฮะ อันที่2สุ่มไป26ครั้งนะครับ26ครั้งก็ คูณ50ก็ 1,300 ก็ได้อันที่2มานะครับ 1,300 เดี๋ยวขอจดไว้ก่อนเหมือนกันนะครับ 1,300 ได้ อันที่2มานะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับสุ่มไป32ครั้งที่32ก็ได้อันที่3มานะครับ32ก็คือ 1,600 นะครับตอนที่เพชร 1,600 ได้อันที่2มานะครับ หลังจากนั้นเนี่ยต้องบอกว่าครั้งที่33จนถึง80เนี่ย ไม่ออกเลยนะครับ ไม่ออกเลยก็คือ หลังจากพันสุ่มไปครบ 1,600 ครั้งโดยประมาณนะต้องใช้คำว่าโดยประมาณเพราะว่าบางครั้งก็เบอร์ก็ลืมนับไปนะครับเดี๋ยวไปย้อนดูในคลิปเอาละกันเนาะ อันนี้ไม่เป๊ะนะเอาประมาณกันละกันเนาะ ก็ประมาณ80 ครั้งนะครับคูณ50ก็คือ 4,000 เพชรนะครับคิดดูว่าช่วงตั้งแต่ 1,600 เพชรไปจนถึง 4,000 เพชรเนี่ยไม่เจอ A บวกเลยนะ เท่ากับว่าผมเสียเพชรไปประมาณ 2,400 เพชรเนี่ยไม่ได้ A บวกเลยในช่วงนั้นนะครับแต่ว่าพอไปเปิด lucky แล้วเจอนะครับ ไปเจอ1อันนะครับ โอเคเสร็จแล้วก็หลังจากนั้นสุ่มไปอีก8ครั้งสุ่มไปอีก8ครั้ง ได้มาอีก2อันเลยนะครับถือว่าอันนี้เป็นช็อตที่แบบประทับใจมากสวยมาก88ครั้งหรือ คูณก่อน ขอกดเครื่องเลข 4,400 เพชรผมได้มาอีก นะครับเป็น6ได้มาอีก2อันเลยนะครับพร้อมกันเลย 4,400 เพชรเนี่ยช็อตเนี้ย โอ้ยช็อตนี้คือแบบสวยมากนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็เป็นช่วงเงียบอีกนะครับสังเกตว่าเป็นช่วงเงียบเงียบจนน่าใจหายนะครับอันที่7เนี่ย ช่วงที่89ครั้งไปจนถึง140ครั้งเนี่ย ไม่ออกเลยนะครับแต่ว่าไปเจอใน lucky นะครับเท่ากับว่า140คูณ50 7,000 เพชร สุ่มไปถึง 7,000 เพชรนี่คือไม่ออกเลยนะครับ เท่ากับว่าผมเสียเพชรไปเปล่าๆเนี่ย 7,000 ลบ 4,400 เนี่ยก็คือ 2,600 เนี่ยมันจะเว้นช่วงนะ 2,600 เพชร หายไปเลยแล้วก็เปิดได้ใน lucky 2,600 เพชรที่เสียไปเปล่าๆเลยนะครับ แล้วมาได้ตอนเปิด lucky นะครับได้อันที่7มานะครับเสร็จแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ย เขาเรียกอะไรเหมือนแบบเรตติ้งอะ เรตติ้งมันเริ่มแบบไม่ได้ว่ะเรตติ้งมันไม่ได้ว่ะ ก็เลยมีน้องใน clan นะบอกว่าให้เปลี่ยนการ์ดสุ่มแล้วก็เราก็เว้นช่วงด้วยนะครับ เราใช้สูตรของเราก็คือ timing ของเราเนี่ยคิดว่า timing นั้นมันไม่ค่อยออกอ่ะ ขออัพเปลี่ยนไปเล่นแล้วก็ออกมาเปลี่ยนการ์ดสุ่มนะครับ เปลี่ยนเป็นโคนี่นะครับ นี่ โคนี่โคนี่โคนี่นี่นะครับโคนี่เนี่ยนะครับ โคนี่เนี่ยไอตัวเนี้ยไอตัวเนี้ยเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ตรง cover เลยนะโคนี่พอเปลี่ยนโคนี่เท่านั้นแหละ โอ้โห rate ในการสุ่มเปลี่ยนเลยนะครับ แค่เปลี่ยนโคนี่แล้วสุ่มไปอีก 2 ครั้ง A บวกโผล่มาทันทีเลยนะครับ ได้อันที่ 8 นะครับ อันที่ 8 นี่คือเท่ากับว่าเราเสียไปอีก เป็น17,000 7,100เนาะ7,100 เพชรเนี่ยได้อันที่ 8 มานะครับ และก็สุ่มไปอีกประมาณนะ อันนี้ต้องใช้คำว่าประมาณว่าเพราะเหมือนหลังจากนั้นกดรัวๆไปแล้วลืมนับนะฮะ น่าจะประมาณอีกนับตอนที่สติกลับมานะคิดว่านับไปอีก 19 ครั้งอ่ะเออประมาณ 19 ครั้ง ได้อันที่ 9 มานะครับ 159 นะครับ ซึ่งเป็นการสุ่มเพชรครั้งสุดท้าย ผมตีกลมๆเป็น 160 แล้วกันนะ ครั้งที่ 160 เนี่ย นะครับ 160 คูณ 50 นะครับ ซึ่งเป็นครั้งสุดท้ายที่ผมสุ่มก็คือ 8,000 เพชร นะครับ 8,000 เพชร ได้อันที่ 9 มานะครับ แล้วก็ได้จาก lucky ได้จากคะแนน lucky นะครับ สรุปผมจบที่ 8,000 เพชรได้มา 10 อันได้หมวกหุ่นไล่กามานะครับ ก็ตามที่คาดคะเนไว้ว่าประมาณ 8,000 เพชร น่าจะ 8,000 เพชรเนี่ยเพราะจำได้ว่าก่อนสุ่มต้องไปดูต้นคลิปดูนะว่าก่อนสุ่มมันน่าจะประมาณ 9,400เนี่ยแหละเนาะตอนนี้เหลือ 1,400 เองนะครับ